等在路边，想遇到爱，有种感动叫做陪伴。我一段旅程，多姿多彩，不怕未来上山下海。我的视线被你占有，爱很简单，就是这节奏。哦哦，这就是我，有了你激励，美丽更多，拥有的执着，慢慢靠近的幸福，我不会错过。哦哦，海天辽阔，快乐不过是努力追求想要的生活，亮出精彩，征服征途，一起出发。Yeah, yeah, yeah.
อืม ฮัลโหล
ฉีจุง นี่แม่นะลูก
ครับ แม่ เป็นไงถึงแล้วเหรอ ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ปลอดภัยไม่มีปัญหา พี่ของแกกับแฟนมารับที่สนามบิน แฟนของพี่แกสายตาดีสุดๆ มองแวบเดียวก็เจอพวกแม่ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเลยแหละ
เออเออดีแล้วครับเดี๋ยว
ฉีจุง เป็นอะไรไหม ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า
เออ
ฟังเสียงไม่ค่อยดีเลยอะ
อ๋อไม่มีอะไรผมพอดีเมื่อวาน เมื่อวานผมทำโอทีดึกก็เลยนอนดึกนะครับ
ลูกต้องรักษาสุขภาพนะ เข้าใจไหม
เออไม่ต้องห่วงครับ แม่อยู่ที่นู่นกับพ่อนะ ไม่ต้องห่วงผมทางนี้นะครับ
แล้วคุยกันจ้ะ
แล้วคุยกันครับ
เหมยเหมย เหมยเหมย
ฮะ
นั่งเล่นอะไรอยู่ฮะ
อ๋อเล่น World of Warcraft อยู่ค่ะ
เกมเหรอ
มันเป็นเกมออนไลน์ ตอนนี้ฉันกำลังศึกษาว่าจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาโรคติดเกมในชุมชนของเราได้ค่ะ เกมพวกเนี้ยทำให้ไม่อยากออกไปไหนเลย ต้องลงบันทึกเอาไว้
นี่เล่นแล้วได้เงินไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้นะ แต่ว่าเห็นคนที่ชื่อเหอไช่โถเล่นเก่งมากๆเลย ฉันก็เลยตัดสินใจเริ่มเล่นตามเขา ก็แค่ลองศึกษาดูเท่านั้นเองอะค่ะ
โอเคศึกษากันดูก็แล้วกันงานนี้ป้าไม่เก็ตหรอก
อืม
เอ๊ะ แล้วเมื่อวานไปเจอเขาแล้วเป็นไงบ้างอะ
กลับไปบ้านไม่ถามเขาดูเหรอ
ถามแล้วแต่โทรไปก็ไม่ยอมรับสาย แล้วไปถามเธอที่ทำงานเอาดีกว่า
เมื่อวานเขาบอกว่าเขาไม่ว่าง จะไปเล่นไพ่นกกระจอกอะ
เล่นไพ่เดี๋ยวก็จอกนี่อะนะ
ป้าเจ้าคะ
ฮะ
หลานของป้าไม่ได้อยากแต่งงานเลย ป้าไม่ต้องไปบังคับเขาหรอก เมื่อวานเล่นสนุกเงิบเลยค่ะ
เขาก็ไม่ได้อยากแต่งงานแต่พ่อแม่ของเขาน่ะสิไล่ให้ไปหาแฟนตลอดเลยอะ
<chuckles>
เฮ้ยเด็กคนนี้จริงๆเลย เหมยเหมย
อืม
ที่จริงหลานคนนี้ก็ใช้ได้นะคิดดูสิ พี่ชายกับพี่สะใภ้เขาก็เกษียณมีประกันสุขภาพผู้สูงอายุแล้วก็ไม่มีหนี้อะไรด้วยแถมมีบ้านอีกตั้งสองหลังเตรียมยกให้ลูกชายหลังแต่งงานอีกหนึ่งหลังแยกไปอยู่กับส่วนตัวนี่จะตายไปใช่ไหมเหมยเหมย
อา อืม พระเจ้าคือ
นี่ฟังให้ดีๆนะ
อืม
หมอนั่นน่ะยังเด็กติดเล่นอยู่เลยจะบอกอะไรให้ว่าถ้าหากวันไหนเขาแต่งงานขึ้นมาก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่เองนั่นแหละนะถึงเวลานั้นเดี๋ยวเขาก็หาเงินงกๆให้ภรรยาสุดที่รักแน่นอน
อาพระเจ้าคะหนูซาบซึ้งในน้ำใจของป้านะคะ
เชื่อป้า
แต่ว่าตอนที่หนูคุยกับเขาน่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งนิสัยหรือว่าสิ่งที่สนใจไม่เข้ากันเอาเสียเลยอะ
ไอ้พวกงานอดิเรกมันก็ปรับปรับกันได้พออยู่ไปค่อยๆปรับกันไปเดี๋ยวก็เข้ากันเองได้นะจริงไหม
โอ๊ยพระเจ้าคะหนูขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่ใส่ใจเรื่องของหนูนะคะ แต่ว่าเราสองคนเข้ากันไม่ได้เลยจริงๆค่ะป้า
เฮ้ยพวกวัยรุ่นสมัยเนี้ย ก็ได้ ในเมื่อเธอสองคนไม่มีวาสนาต่อกันฉันก็ไม่บังคับหรอกนะ
อืม <chuckles>
ถ้ามีคนที่เหมาะแล้วก็จะแนะนำให้นะจ๊ะ
ค่ะ
<laughs> ฉันไม่ฝืนเธอแล้วล่ะ
ค่ะค่ะป้า ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอาตามนี้ก็แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เฮ้ย อ่ะฉันมาแล้ว
เอ่อผู้จัดการโม่ครับผมจะทำทุกโครงการของเดือนนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
โอเค แล้วเคสเฟิงฉือไปถึงไหนแล้ว
อ๋ออ๋อเคสนั้นผมให้เหอเสี่ยวจุนเป็นคนจัดการนะครับเดี๋ยวจะให้เสี่ยวจุนเป็นคนอธิบายนะครับมาเสี่ยวจุน เอ่อนี่เสี่ยวจุน
เออคะ
พูดดิ
เออ พูดอะไรคะ ฮะ
เคสเฝิงฉือไง
อ๋อ เออเคสนั้นเออฉันยังทำ
เออ
ไม่เสร็จหรอกค่ะ
อะ อะอุ๊ย อะเอ่อฉัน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 จะบอกกับเธอว่ายังไงนะฉันให้เวลาเธอสองวันทำให้เสร็จแล้วส่งไม่ใช่หรือไง
ช่างเถอะ ส่งให้ทันวันศุกร์นี้ก็แล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรก็เลิกประชุมได้ นั่งสิ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายหรือเปล่า
อืมเปล่าค่ะ เออ ส่วนเรื่องนั้นเดี๋ยวจะทำให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
ดูท่าทางเธอแล้วน่าจะเป็นคนขยันมากและฉันก็เชื่อมือเธอ ในเมื่อทางเฟิงฉือเธอก็ดูแลโปรเจกต์เข้ามาตลอด เชื่อเขาก็คงมีเหตุผล เชื่อว่าช่วงนี้การทำงานของเธอ drop ลง เป็นเพราะเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่ค่ะ
อย่าเข้าใจผิด ฉันไม่อยากรู้เรื่องส่วนตัวเธอ แค่อยากจะบอกกับเธอว่า ผู้หญิงอย่างเราจะเอาเรื่องของความรู้สึกหรือความรักมาปะปนกับงาน ฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็เลยเป็นผู้ชาย ฉันชื่นชมเธอนะ และอยากจะเตือนว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จในงานนี้ ก็อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับงานเข้าใจไหม เอาละ เรื่องที่ควรพูดก็พูดแล้ว อย่าคิดว่ายังอยู่มหาลัยเรื่อยเปื่อยยังไงก็จบ นี่มันชีวิตจริง ถ้าไม่ตั้งใจก็ต้องโดนตัดออก เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว จะมาปะปนกันไม่ได้ เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เรื่องส่วนตัวหวังว่าจะจัดการได้ ถ้าเกิดมีผลต่องานแล้วก็ ฉันคงไม่เกรงใจ
ค่ะ
นี่ เธอชวนฉันมา แล้วตัวเองไม่กินอะไรเลยเนี่ยเนาะ
ฉันกินไม่ลงหรอก
กินไม่ลงก็กินสักหน่อยดิ เสี่ยวจุน เธอต้องคิดดีๆนะว่าสุดท้ายแล้วเธอต้องการอะไร อยากอยู่กับเฝิงจื้อหาวเพราะเรื่องเงินใช่ไหมเออ
เธอพูดอะไรเนี่ยใครคบเขาเพราะเงิน อย่าเอาฉันไปเทียบกับคนสมัยนี้ที่รักกันจะต้องมีเงินสิไม่ใช่เสมอไปหรอก ฉันไม่สนใจหรอกนะ ฉันบอกกับเขาแล้วว่าอนาคตเราจะแบ่งทรัพย์สินกัน แปลว่าต่อให้เขาล้มละลายฉันก็ยังอยู่กับเขาฉันรักที่ตัวเขานี่
อืมดีแล้ว สมกับเป็นแบบอย่างของคนรุ่นเรา แต่ว่า กลัวว่าตอนเนี้ยแค่โอกาสที่จะให้แสดงตัวอย่างก็ยังไม่มีที่เลย เสี่ยวจุน เธอปลงซะเถอะ ฉันรู้ว่าตอนเนี้ยฉันพูดยังไง มันก็ดูโหดร้ายไปหมดนั่นแหละ อยากให้เธอลืมจื้อหาวก็ทำยากแสนยาก แต่ว่าเวลามันไม่รอใครนะ โดยเฉพาะผู้หญิงจะเสียเวลาไม่ได้
รู้ว่าเสียเวลาแต่ก็ลืมไม่ได้
เฮ้ย เห็นเธอเป็นแบบเนี้ยยังกับพวก พวกนิยายรักโรแมนติกที่ฉันตามอ่านในเน็ตเลยนะเนี่ย แบบว่า อ่านไปอ่านมาคนเขียนไม่ให้กำลังใจเลย แต่ก็ยังหยุดตามอ่านไม่ได้ ใจก็คิดว่าอ่านขนาดนี้แล้ว ก็อยากจะรู้ตอนจบ ก็ก้มหน้าก้มตาอ่านไป ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกแย่ ผลสุดท้ายมันก็ค้างคาใจ เฮ้ยเสี่ยวจุน ฉันจะบอกให้นะ ตอนนี้จิตใจของเธอน่ะมันค้างคาฮะ ไปหาผู้ชายคนใหม่ดีๆสักคนหนึ่ง อยู่ด้วยกันไปยังมีความสุข แบบเนี้ยมันน่าจะดีกว่าไม่ใช่เหรอ
ฉันคิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนตาย แท้ที่จริงแล้วฉันเข้าใจผิด อย่าคุยเรื่องฉันเลยเธอเธอ เธอกับคนในเน็ตใช่โถเป็นไงบ้างล่ะฮะ
แบบว่า เสี่ยวจุน ฉันมีเรื่องจะขอร้องอะ
เรื่องอะไร
อืม อาทิตย์นี้ไปเดทเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
อ๋อ ไปเดทกับใครคงไม่ใช่เขานะเธอเจอเขาในเกมออนไลน์ไม่ใช่เหรอเธอไม่ชอบมนุษย์ไอทีนี่
ก็เมื่อก่อนไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรนี่ แต่คิดไปคิดมา พวกไอทีนี่ก็มีดีๆเยอะนะ คิดดูเงินเดือนเยอะ ใช้เงินน้อย โอกาสเจอสาวก็น้อย อยู่ด้วยกันได้ทั้งประโยชน์แถมไม่ต้องมานั่งหึงด้วย
เธอนี่เปลี่ยนใจเร็วจังแล้วไปเดทจะลากฉันไปทำไมกันเล่าฮะ
เขาบอกว่าไปคนเดียวกลัวทำอะไรไม่ถูกก็เลยลากเพื่อนไปด้วย ฉันก็กลัวเขินเหมือนกันก็เลยชวนเธอไปด้วยทั้งหมดสี่คนน่ะ
นี่บอกก่อนนะฉันแค่ไปเป็นเพื่อนไม่ได้ไปเดทอีกคู่ไม่ใช่พอไปถึงเธอก็ลากอีกคนมาให้ฉันน่ะและตอนนี้ฉันกับจื้อหาวก็ยังไม่เคลียร์กันด้วยอ่ะ
อืม รู้แล้วรู้แล้วแค่ไปเป็นเพื่อนไม่ได้ชวนไปเดทอีกคู่หรอกนะแต่ว่าตอนไปเนี่ยเธอต้องใส่ของแบรนด์เนมหน่อยนะโชว์โลโก้เยอะๆยิ่งดีเลยทางที่ดีคือพอเห็นปุ๊บต้องรู้เลยว่ายี่ห้ออะไรยิ่งสวยๆอย่างเธอน่ะพอนั่งปุ๊บนะต้องเอาให้เขาตาค้างไปเลยแบบนี้ดีไหม
จะแกล้งฉันใช่ไหม
ฉันจะแกล้งเธอไปทำไมเล่า ฉันก็แค่อยากให้เหอใช่โถรู้ว่าคนน่ารักที่แสนธรรมดาเหมาะกับเขาจะตายไป
ฉันก็เป็นไฮโซที่เอื้อมไม่ถึงใช่ไหม นี่แสดงว่าเธอจะลากฉันไปเป็นตัวชงให้คู่ของเธอใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ให้ไปชองสักหน่อย เออแบบว่าให้ไปเป็นเหมือนวิวสวยๆอีกแบบที่เหอใช่โถไม่มีทางที่จะได้เชยชมอ่ะนะ เสี่ยวจุน คือว่าฉันรู้สึกดีกับเหอใช่โถมากๆเลยอ่ะครั้งเนี้ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่เธอแล้วนะ เสี่ยวจุน ช่วยฉันหน่อยเถอะได้โปรด
ช่วงนี้มีแต่เรื่องคาดไม่ถึงเธอก็อีกคนหนึ่ง
อืมนะ
ลูกพี่ ถ้าวันไหนรถพี่ขับออกมาไม่ได้เราไม่ต้องทำโอทีได้ไหมอ่ะ
เอาทะเบียนรถมากำหนดโอทีพูดเป็นเล่นไปได้
โอ้ย ก็ดูมิเตอร์สิขึ้นหวบหวบเลยเนี่ย แบบนี้ถึงบ้านเกินร้อยหยวนแน่นอน โอ้ แพงเกิน
ก็คิดซะว่าเหมือนหุ้นกำลังขึ้นน่ะพอถึงบ้านรถหยุดหุ้นก็หยุดขึ้นแล้ว
อืมนี่หยุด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 อย่าพูดเรื่องหุ้นสิตัวที่เพิ่งซื้อเนี่ยยังติดดอยอยู่เลย แล้วนี่ค่ารถเนี่ยได้เบิกไหมเนี่ย
เบิกเบิกเบิกนะไม่ต้องห่วง
เออพูดแบบนี้ค่อยโอเคหน่อย <laughs> เฮ้ยอันนี้มีเรื่องจะบอก อาทิตย์นี้ ไปเดทเป็นเพื่อนหน่อยดิ
เออ
มีนักรบสาวเหมยเฉาหนูที่อยู่ในเกมฉันนัดเดทเขาอะ
โอ้โห รักออนไลน์ของจริง
ตอนนะ
<laughs> ใช้ได้นะเนี่ย แต่ว่านายไปเดทน่ะ
เอา
แล้วจะลากฉันไปด้วยทำไมอ่ะ
เออ ก็ลากเพื่อนไปสบายใจกว่าไงเดี๋ยวทำตัวไม่ถูกเขิน นายเป็นหัวหน้าฉันนะก็ต้องเป็นห่วงลูกน้องอย่างฉันหน่อยดิ นายก็รู้ฉันมีนิสัยพอเจอสาวก็ประหม่าพอประหม่าก็พูดผิดผิดถูกถูกอะไรอย่างนี้เลยอ่ะรู้ไหม
<laughs> ก็ได้ก็ได้ไปก็ไปนี่แต่ว่ามีเงื่อนไขข้อหนึ่งนะ ถ้าเกิดคนที่นายชอบนะมาชอบฉันแล้วก็อย่าโทษฉันนะ
ไม่ทันจะพูดอะไรเลยเราแก๊งชายโสดรู้ดีนะว่าใครดีใครได้ นายเองก็เพิ่งอกหักมาไม่ใช่หรือไงอ่ะ อืม
<coughs> ตอกย้ำ
差一点，你就是我的女人，差一些，手牵手的完成，却在对的时间错过对的人，抓不住幸福时分。遇上了错的人，浅浅的吻在那无形的嘴唇，感觉像一个旅程，就完了就分，错过了对的人，决定就只在那一秒那一分。爱情的岔口，你是我等不到的路人，差一点，你就是我的女人，差一些，就和你共度一生，因为对的时间，对的人，就值得我为你奋不顾身。差一点，你就是我的女人，差一些，手牵手的完整，却在对的时间错过对的人，抓不住幸福时分。
เอ๊ะเอ๊ะ
พ่อคะ
เออเสี่ยวจุน
แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอทำไมกลับมาดึกขนาดนี้
กินข้าวมาหรือยังเด็
อ๋อหนูกินกับเหมยเหมยมาแล้วค่ะ
เหมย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 อีกแล้วนี่เสี่ยวจูนไม่อยากได้ยินลูกบอกแม่ว่าหนูไปกินข้าวกับแฟนมานะคะลูกกะเหมยน่ะก็อายุเยอะยังไม่ได้แต่งงานเลยแล้วทำไมไม่รีบแต่งสักทีล่ะลูกฮะ
แม่คะ ดูหนูดีๆสิ จะเรียกว่าแก่ได้ยังไงกันอย่างมากก็แค่ไม่ได้แต่งงานเราแค่ยี่สิบหกเอง
อายุไม่เยอะแต่มันก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะมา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 นี่นี่มามาฟังแม่มานี่มานี่มานี่
โอ้ ย แม่คะ
ถ้าลูกรอจนอายุสามสิบเข้าไปหาแฟนแล้วก็อายุขนาดนั้นน่ะ ต่างจังหวัดลูกเขาเข้าอนุบาลกันหมดแล้วรู้ไหมฮะลูกดูอย่างคนอื่นๆเออที่โตมาด้วยกันกับลูกสิเขาก็ทยอยแต่งงานกันหมดแล้วแถมยังแต่งงานกับคนรวยๆดีๆทั้งนั้นน่ะ
แต่งงานได้ดิบได้ดีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะ
โอ้ยเสี่ยวจูนลูกไม่รู้สึกอยากแต่งหรือว่าอิจฉาเขาบ้างหรือยังไงฮะก็อย่างแม่ของเสี่ยวลี่เขาบอกว่าฝั่งของผู้ชายน่ะเขามีธุรกิจใหญ่โตมากๆเลยนะพอแต่งปุ๊บก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยบ้านก็อยู่ในตัวเมืองหรูหราไฮโซ แถมยังเตรียมหลังอื่นให้กับพ่อตาแม่ยายอีกด้วย ลูกคิดดูสิทำไมเขาถึงได้มีบุญวาสนาขนาดนี้นะ
ไปอยู่บ้านที่หรูหราก็ใช่ว่าจะมีความสุขนะคะใช่ไหมคะพ่อ
อ้ายเสี่ยวจุนพูดถูกแล้ว
อุ้ย นี่ถูกเถิกอะไรกันล่ะบ้าจริง ไม่ได้อยู่บ้านหรูๆจะมีความสุขได้ยังไงกันฮะ คนโบราณเคยพูดไว้ว่าสามีภรรยายากจนนะก็ใช่อะสิ
ทำอะไรก็ไม่สมหวัง
ขนาดคนสมัยก่อนยังสอนแบบนี้เลยเห็นไหมล่ะลูก อย่างแม่ต้องยอมรับสภาพแล้วอยู่บ้านเล็กๆนั่งชงชาหุงข้าวแต่แม่จะไม่ยอมให้ลูกมาเป็นแบบแม่เด็ดขาดเลยเชียวนะ
แม้แล้วตอนนั้นพูดว่าไงนะชอบอาหารที่พ่อทำมากเลยชีวิตคู่เรานี่ดีมากๆเออ
อืมรู้แล้วนะชอบขัดคออยู่เรื่อยเชียว นี่ถ้าลูกแต่งกับผู้ชายที่มีฐานะก็ไม่ต้องมาทนลำบากแต่ลูกไม่อยากแต่งงานกับคนแบบนี้สองคนต้องมานั่งแบกภาระหนี้ผ่อนไปเป็นสิบสิบปีผ่อนไปผ่อนมาจนหัวงอกหมดพอดีกันมันแย่จริงๆเลย
แม่คะ
ความอัดอั้นตันใจของแม่เนี่ยลูกไม่มีทางเข้าใจหรอกนะ
แม่ความอัดอั้นตันใจของพ่อแม่หนูเข้าใจดีนะคะแต่การที่สองคนช่วยผ่อนหนี้เพื่อสร้างครอบครัวคนสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น และทำไมลูกแม่จะทำไม่ได้เลยคะ
ไม่ได้นะสิ
อืม
ใครไม่มีปัญญาซื้อบ้านก็ไม่ต้องมาแต่งงานกับลูกฉัน
เอ้ย
ไอ้แม่คะแม่เริ่มพูดจาไม่มีเหตุผลแล้วนะ ไอ้ได้เอาเป็นว่าวันนี้เทศแค่นี้นะหนูไปนอนก่อน เหนื่อยมากแล้วค่ะ
เสี่ยวจูนเสี่ยวจูน้เสี่ยวเสี่ยว
พอแล ว
เออเอาหน้าเอาหน้าวันนี้เทศนาพอเท่านี้เถอะ เดี๋ยวค่อยไปกล่อมลูกวันใหม่ก็ได้
แหมฉันก็อยากหาผู้ชายที่มีบ้านพร้อมแล้วมันผิดตรงไหนล่ะ
เอ้ยเธอไม่ผิดหรอกไม่มีใครผิดทั้งนั้น ลูกเขาเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ ให้ลูกไปพักผ่อนเถอะ
ลูกฉันก็พร้อมหมดทุกอย่าง ทำไมถึงยังไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายดีๆสักที ชาวบ้านก็แต่งได้ดิบได้ดีกันหมดทำไมลูกฉันไม่ได้แต่ง